สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานประจำอาทิตย์นะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ เราจะเจอกับเรื่องราวอะไรพลังงานแบบไหน แล้วก็ไพ่มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกกับเราหรือว่า เนี่ยคำเหมือนกับมีสารอะไรส่งถึงเราบ้างนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Chairman ค่ะ หรือว่าเป็นไพ่ Hierophant นั่นเองค่ะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Vision นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สามคือไพ่ Touch Yourself ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่ของเทพอลิสค่ะ โอเคค่ะ ช่วงอาทิตย์นี้นะคะ หนึ่งมองว่าตัวคุณนะคะจะได้พบกับคำตอบหรือว่าจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้เหมือนเราจะได้รับการชี้แนะหรือว่าได้สารบางอย่างที่มันช่วยทำให้ตัวเราอะค่ะ ได้มีการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับสถานการณ์และปัญหาที่มันค้างคาอยู่อะค่ะ ให้มัน ค่อยๆดีขึ้น ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังคงเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเข้ามาทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นหรือว่าหัวใจสักเท่าไหร่นัก ส่วนทางด้านการเงินก็ทรงตัวค่ะ คือมีรายรับเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายออกไปตามปกติ แต่อยากให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือแบบพวกการลื่นล้มเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณจะมีการได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็ตัวคุณนะคะ จะสามารถเคลียร์งานเก่าๆอ่ะให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้เหมือนเพื่อแบบเป็นการต้อนรับเดือนใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมดีกว่าเนาะ ไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่า ให้เราลองถามตัวเองในแต่ละวันนะคะว่าวันเนี้ยตัวของคุณนะคะได้เรียนรู้อะไรที่มันจะช่วยทำให้คุณน่ะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานบ้าง เราลองดูว่าเรามีนิสัยเสียข้อไหนบ้างที่เราแบบอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเรื่องไหนที่เราอยากจะแบบออกไปเรียนรู้หรือว่าอยากจะแบบเอามาใช้เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อมันจะทำให้ตัวเราอะค่ะก้าวออกจากกรอบการใช้ชีวิตเดิมๆไพ่อยากจะนำให้ตัวคุณลองพาตัวเองไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดูบ้างค่ะ แล้วคุณนะคะจะได้มุมมองใหม่ๆมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไป ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะมีคำถามจากไพ่วิชั่นนะคะ ลองถามตัวเองดูวันนี้ใครว่างๆก็ลองถามและหาหาคำตอบให้ตัวเองดูนะคะ หากคุณได้ลองมองไปจนสุดปลายทางชีวิตแล้ว คุณอยากเพิ่มลดปรับเปลี่ยนอะไรให้กับชีวิตตอนนี้บ้าง อย่าลืมว่าตัวคุณเป็นคนที่มีมุมมองกว้างไกลนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีอาทิตย์ที่ดี มีเรื่องราวดีๆเข้ามา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ <laughs>